มาอัปเดตข่าวสารกันครับโทมัสแฟรงก์กุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกมาแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีผู้จัดการทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าวแสดงความภาคภูมิใจตัวลูกทีมทุกคนที่แม้จะเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรกแต่ก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ก่อนจะบุกมาแพ้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนที่ผ่านมาและมองว่าคริสเตียนโรเมโรไม่มีเจตนาที่จะเข้าบอลหนักใส่คาเซเมโรแต่อย่างใดครับเกมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดสเปอร์ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีแต่นาทีที่ ยี่สิบเก้า พวกเขาต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนเมื่อคริสเตียนโรเมโรโดนใบแดงจากการทำฟาวล์หนักใส่คาเซเมโรกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนสุดท้ายจะมาเสียประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการยิงจากไบรอันเอมเบอโมและบูโน่ เฟอร์นันเดส สองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับแฟรงก์กล่าวว่าผมคิดว่า สามสิบ นาทีแรกเป็นการเล่นนอกบ้านที่ดีในสถานการณ์ที่ยากลำบากและเล่นได้อย่างไหลลื่นจนกระทั่งเรามาโดนใบแดงอย่างไรก็ตามผมภูมิใจในตัวนักเตะมากๆความอดทนความมุ่งมั่นในการแข่งขันการพยายามสร้างโอกาสทำประตูผมภูมิใจในตัวพวกเขามากจากนั้นแน่นอนว่าเราเปลี่ยนตัวสำรองแนวรุกสามคนและเสียประตูที่สองผมคิดว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีที่เราเล่นด้วยผู้เล่นสิบคนพวกเขาทุ่มเททุกอย่างและผมก็ภูมิใจแฟนบอลมากๆเช่นกันคุณได้ยินเสียงเชียร์ของพวกเขาดังตลอดทั้งเกมเกี่ยวกับใบแดงของคริสเตียนโรเมโรก่อนอื่นเลยคริสเตียนไม่มีเจตนาที่จะเล่นแบบนั้นเพื่อเรียกใบแดงเขาพยายามแย่งบอลอย่างชัดเจนแต่น่าเสียดายที่กฎกำหนดให้เป็นใบแดงคริสเตียนขอโทษเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวแล้วเราไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในวันนี้แต่สิ่งที่พวกเราแสดงออกมาในสนามวันนี้นักเตะทุกคนนั้นเหลือเชื่อมากเราต้องโฟกัสกับเกมต่อไปนั่นคือนิวคาสเซิลในคืนวันอังคารที่จะถึงนี้ครับจบข่าวรายงาน